เสียงอะไรวะ เสียงอะไร เสียงอะไร เสียงใคร โอ้ มาทำอะไรกันตรงนี้ ใครวะนี่ ใคร เลมอน สีหมอก สีหมอก จ๊ะเอ๋ ลูกมาทำอะไรตรงนี้ สีหมอกกับเลมอนเนี่ย สบายยังนะเรานะ โอ้ยลูกทำอะไรเล่นกายกรรมบ่ หรือไปดูตรวจดูมะพร้าวมันยังไม่แทงจั่นเลยต้นนี้นะ ต้นนี้ยังไม่แทงจั่นเลย อีหนูขึ้นไปทำไม อ้าว ไปหลบอยู่ตรงนั้นเอง อ้าว จะลงมาเลยจะอยู่นั่นเลย เป็นยังไงลูก โอ้ เล่นแปลกๆนะเนี่ย อ้าว ตายลงได้ไหมเนาะ เอา อุ้ย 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 ตก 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 จับตูดมัน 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 จับตูด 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 จับตูดแมวตัวนี้ก่อนนะ เอ้ย ตก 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 เอา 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 ทำอะไรลูก ทำอะไร ไป โอ๊ย ตก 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 โอ้ ออกกำลังกายกันดีนะ เช้าๆนี่พวกเธอนี่ แน่นอนมาก ทั้งหมาทั้งแมว ครอบครัวโตเกียว เอาคนละมุมเลยทีนี้ คนละมุมเลย คนละมุม คนละมุม หาอะไรกัน ทั้งหมาทั้งแมว